สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Far Cry 4 กัน แล้วนี่ก็จะเป็นการหัดแปลครั้งแรก ของการเล่นเกมเนื้อเรื่อง <laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษกันณที่นี้ด้วยนะครับ จะว่าไปเล่นเกมแรงๆถึงก็ต้องเปิดด้านข้างเลยทีเดียวเชียวอาเจ ลูกพ่อ ฉันมีบางอย่างที่จะขอเป็นครั้งสุดท้าย ฉันพาฉันกลับไปที่ รัชมานา หุบเขาแห่งหิมะ อันนี้เกลเป็น แชทพีเดเตอร์จาก USA พูดเกี่ยวกับถึงเรื่องวีซ่านะครับ status ก็พูดเกี่ยวกับประมาณว่าเรื่องพาสปอร์ตที่ว่าจะไปเมืองโกลเด้นพาธ ประมาณนั้นมั้ง เมื่อกี้ก็คือกระดูกของแม่นะครับ เฮ้ย พาสปอร์ต ขอพาสปอร์ตหน่อย แน่ หน้าตาหล่อเหลาแล้วเราเนี่ย เอานี่เงินฉันให้ <laughs> เดี๋ยวฉันพูดให้ โอเค ตัวโกงในภาคนี้ก็จะมีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ อะไรมินมินวะ เพแกนมิน แต่ภาค3มันเป็นวัสลีน ภาคนี้จะกลายเป็นเพแกนมิน อ๋อ นั่นไงมาละ อ๋อ ยื่นพาสปอร์ตให้ไม่เอามัวส่องอะไรใต้รถ ทะลึ่งส่องใต้รถ <laughs> อ๋อ พวกก่อปัญหาลงไปแล้ว แป๊ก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  สร้างความวุ่นวาย อ๋อ นอนลง โอ้ ลิงกูกระเด็นไปเลย ตายแล้วมั้ง ลุงอย่ามายุ่งกับผมนะ แม่ โอ้ย ลมช่างแรงเหลือเกิน เอาปืนจ่อกันอย่างนี้ ไม่ยิงไปเลยล่ะ มาละตัวโกงภาคนี้ มีนามว่าเพแกนมิน นี่เป็นท่าที่แบบผมถูกใจมาก นี่ไง
I just
ฉันจำได้ว่าฉันบอกว่าให้หยุดรถนะ
Stop.
หยุดรถไม่ให้ยิง
Shoot.
ทบทวนอีกครั้งนะ เพราะฉันบอกว่าให้หยุด ยิง หยุด ยิง
Do those girls
นายเข้าใจไหม มันเกินกว่าการควบคุมครับอ๋อผมขอโทษครับ มันเกินกว่าความควบคุมจริงๆอ๋อเกินกว่าความควบคุมอ๋อ ประมาณว่ามันเกลียด แบบถ้าควบคุมอะไรไม่ได้แบบมันไม่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ย โอ้ แล้วเลือดก็เปื้อน เปื้อนเกิบ <laughs> เปื้อนรองเท้า <laughs> ฉันจำดวงตานี้ได้
Those eyes.
โอ้ ฉันขอโทษ ที่ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
We have a party.
ฉันมีปาร์ตี้ที่รอนายอยู่
Who's this?
นี่ใครเนี่ย
Is this your plus one?
ถ้านายโยนของให้อาหารให้ลิง ลิงมันก็จะโยนไปโยนมา
Just a little
อ๋อ ถ่ายรูป
Camera, there we are.
มึงแม่งโคตรอินดี้เลย <laughs> เมื่อกี้เพิ่งเสียบคนตายไปมึงถ่ายรูปแล้ว
Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us. We'll be off on our grand adventure. Because I have cleared my calendar for you. You tear shit up!
เป็นการ present เกมที่ นานนานไหม ไม่นานนะ พอตัวอยู่ same same <laughs>
Well, you give my congratulations to Ashley on your next visit home. I must say, Paul, your little corner of Kyratio is rather beautiful.
มาถึงก็ถุงคลุมหัวกูไปเลย
I expected more, chains and wailing, but knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets flow like the blood. <laughs> That wry smile betrays you again, De Pleur. <laughs> Well, go on, take the bloody bag off his head.
โอ้ เอาถุงออกจากหัว
Again,
แสงนี่ช่างจ้าซะ เหลือเกิน
terribly sorry for what happened before. This is more what I had in mind. So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor. Paul, our very gracious host. The little monkey,
และนี่มังกี้ที่ยังไม่รู้ชื่อเขาเหมือนกัน
whose name I still don't know, and I, of course, am Pagan Min.
ฉันเพแกมิน แน่
You really don't remember me, do you?
นายจำ ฉันได้หรือเปล่า
Your mother, she never
แม่นายได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับฉันบ้างหรือเปล่า
spoke of me, never mentioned me. No,
โอ้ ไม่ เหรอ
we'll change all that. Paul, I need cash.
โอเคฉันจะเปลี่ยนความคิดนั่นเอง
How much do you need?
All of it.
ฉันมีเท่านี้เอาทั้งหมดเลย
Here we go.
ดี อ่ะ ดูนี่
All right.
เอาไม่เหรอ
This with the
อ่ะ
smile.
ยิ้มล่ะ อ้าว ดูใกล้ๆเลยทีนี้
That's you.
นั่นคุณ เหรอใช่
That's me.
ฉันเอง
Although I'm not so sure anymore. Now, your mother on the other hand,
ตอนที่แม่นาย
she understood me. She knew me in a way that no one ever did.
อะไรสักอย่างหนึ่ง แด
That takes me back.
กกระดูก
The last time I saw Ishwari was years ago. She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no. No, men only really love you in hindsight, when too much distance is built up. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. Then I realized it's not me. No. It was the fucking Golden Path.
โอ้โห แม่งโคตร ดุเลย
Those fucking terrorists, they ruin everything.
พวกมันเป็นกบฏ
Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table? Let's see here. Give me the phone.
ก็ ขอโทรศัพท์
Really, guys? We're not checking for these anymore? Ah, I'm with Ajay Ghale.
ฉันอยู่กับอาเจกาเล
You'll love this part.
Help.
Help.
A text for help.
โอ้ ช่วยเหรอ
You don't text for help, you cry for help.
โอเคอย่าไปพิ มพ์ขอความ
So come on, you're gonna cry for help.
ช่วยเหลือเลย
You're gonna do something, you're gonna do it right.
นาย มานี่ดีกว่า
Here we go.
มา
Go on. Cry for help.
ตะโกนว่า
Cry for help.
ช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือนะ
Oh, pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! From your diaphragm! Help! Shh, shh.
โคตรโหดเลยแม่ง
Now we listen. Nothing. I'm afraid they're not coming for you, buddy. <laughs> Oh! Find out what he knows. Terrorists, right? Now, please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back.
เดี๋ยวฉันมา นายรอนี่ก่อน
Yuma, we need to talk.
ฉันคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง เราได้กระดูกมาแล้ว หาทางออกดีกว่า เสียเวลาไปช่างมากมาย ได้เวลาไปแล้ว โอเค เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ แบบเรามีประสบการณ์มาจากภาค3นี่ไงเจอแล้ว โอ้ย 9,200 เงินมันช่างมากมาย มีอะไรให้เก็บอีกไหม อยากวิ่งอ่ะ ทำไมกดวิ่งไม่ได้
What the fuck?
โอ้ มันช่าง โบราณโบราณ มีกล่องให้เก็บไหม ไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยชิบ ตาเอ๋ สวัสดีครับ <laughs> ทำไมมันวิ่งบ่ได้
Use the fort. Now, you know this can get a lot worse, right? Actually, let's rewind for a bit. I want to make sure that you know
โอ้ ไอคนที่โดนจับมาเมื่อกี้นี่หว่า
exactly what I want.
แม่
Now, do you know why you are here?
นายรู้ นายมาที่นี่ทำไมเหรอ
Good. You're Golden Path,
โกลเด้นผ่ามันเป็นพวกกบฏ
a terrorist, a bad guy.
ไป ดีกว่า
And I'm a good guy, which means that I don't really want to hurt you.
Ajay Ghale.
I only want to listen.
อาเจกันเลย
My name is Sabah.
ฉันชื่ออิส บาล
And, you know, people tell me that I am a
I'm with the Golden Path.
มาจากโกลเด้นพาธ
fantastic listener.
Golden Path?
โกลเด้นพาธเห
So if you'll just
We're friends.
รอ
tell me who your friends are,
I knew your father.
พวกเราคือเพื่อนกัน
what it is they're planning, and
We're here to rescue you, son of Boa.
พวกเราเป็นพวกเดียวกัน ฉันรู้จักพ่อนาย
What about Darpan?
แล้วดาเพน ล่ะ
You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
นายสำคัญ กว่าดาเพน
Darpan would understand.
We already know you've been
ดาเพนคง
Now stay close.
spying on our compound.
เข้าใจ คือ
How do you know?
มันปล่อยไอ้นั่นไว้นี่ แล้วเราก็หนีกันดีกว่า ประมาณนั้นป่ะ แม่งโคตรโหดร้ายเลย
Shit, they know we're here.
โอเค
The door! Quickly!
ไปต้องรีบแล้ว
Ajay, with these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck.
อาเจฟังนะ ถ้าฉันเปิดประตู ไป
Move as fast as you can.
ก็เตรียม วิ่งเลย
Understand?
โอเคโอเค
Yeah, I got it.
1, 2,
ชู
3!
นั่นเปิดแล้วกูยังไม่ทันได้วิ่งเลย พวกมึงนี่โกหกกูเนี่ย
Okay. Here we go.
ปะ
Keep your head down!
โอ้อยากได้ปืน ขอปืนได้ไหม เอ้าปืนหายเอาปืนนี่อยากยิงมั่งอะได้ปะ อ้าวกระสุนหมด <laughs> โอ้ยไม่เอาแล้ว โอ้อุตส่าห์จะคิวบูมาหน่อย ไม่ได้เลย ขอปืนหน่อยได้ไหมมีปืนป่ะพี่
What the hell? There's a gun underneath the dashboard. Use it!
เอามาได้ละ ถัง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  เรียบร้อย มีตามมาไหมไม่มี
Are we safe? Probably not.
ตึ๊ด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 
On your right. Shoot
โอ้โหเต็มช่อ
them!
เต็มข้อเต็มข้อ โอ้โหบังอะ เฮ้ย
Watch out!
กูยิงไม่แม่นหรือเกมมันตั้งมาอย่างงี้วะ แม่งเอ้ยเอาความไปแล้ว
Hold on!
ไอ้คันนี้ไม่โอ้ โอ้ เจ๊ง อย่างนี้เจ๊งจริงๆนะ โอ้ยกูอยู่ที่ไหนเนี่ยถึงสวรรค์หรือยัง โอเคเราก็ยังไม่ตายแน่ เจได้ยินหรือเปล่า
Hello?
อ๋อว่าไง โอ้ขอบคุณมากฉันอิซาเบลนายอยู่ที่ไหนเนี่ย
I don't know.
ฉันไม่รู้อ่ะ
Fuck.
คน ตายแล้ว
The driver's dead.
คนขับก็ตายแล้ว โอเคไม่เป็นไรฟังฉันนะ นายเห็น tower ไหม ฉันจะให้นายไปที่นั่น
Head to the tower. Okay.
Head to the tower โอเค อ๋อ โอเคมีมีดมาเล่มนึงปืนก็ไม่มี เอาไงต่อวะเนี่ย อุ๊ย มีพวกแม่ง
You want to tell Kingpin this guy is dead?
อย่างนั้น ไม่ต้องมา
Huh? No. Okay, then start looking.
ปาหินใส่หน้า แม่งดีไหม
Check the bushes. He could be hiding there. Okay, come on out. We won't hurt you. I promise. Hurry up! For Kingpin! Got him!
ไม่ทันแล้วเว้ยโอ้ยแม่ง อุ้ย โอ้ยข้างหน้าก็มี โอ้ยโอ้ยกูตายชัวร์เลยเนี่ย เออเฮ้อ โหรูปนี้ไม่น่าไปปาหินโดนมันเลยอะ อะไรวะอุ้ย เรื่องสเตลนี่ไม่ค่อยเซียนเลยบอกเลย มึงไม่ต้องแล้ว เฮ้ยกูจะเอาปืนอ่ะเยี่ยม ไปแล้วเว้ย มึงสองตัวต้องโดนกูเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงสองตัวโดนกูแน่เดี๋ยวเดี๋ยว กูหายใจหน่อย ล่วงเป็นลายไป ขอของหน่อย รูปๆคำๆแบบแตะอ่างอะไรเงี้ย มาก็ได้อีกตัวก็ได้มาชึบชึบมูฟเมนต์ ไม่ต้องลบไม่ต้องลบไม่ต้องลบ ไม่ต้องลบไม่ต้องลบ กระสุนเหลือแค่นี้ละอะไรวะ ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ ยิงได้ไหมเนี่ย ขอหน่อย จำได้ว่าภาคนี้มันมีปลาเนื้อด้วย ไม่ต้องสอนแล้วเป็นอยู่ ไม่ใช่ ถ้าเราก็เลือกเป็นเนื้อ มันต้องมีวิธีปลา แบบ
Everyone keep your eyes open.
เชื่ อย่า หมีอย่ามาหลังกูนะ เฮ้ช็อต ช็อต คราวนี้แหละเป็นหน้าที่กูที่ต้องจัดการกับหมีอีก ยา ชิบกูเป็นคนให้อิสรภาพมึงเนี่ย มึงจะโหดร้ายเกินไปแล้วถ้ามึงตามขึ้นมาข้างบนนี้ เรียบร้อย ขอเนื้อหน่อย เงียบ เอาไปทำซุกี้ยากิอร่อยเลยนะ ซุกี้ยากิ ไปดีกว่า ชุบ ไอ้ยะ มีอยู่ตรงนู้นอีก ไม่ต้องสอนแล้ว เหมือนภาคที่แล้วเลยอันเนี้ย โอเคต่อไป เกรเนตไม่เอาเอาเนื้อโยนไปก่อน เราจะอยู่ด้านบนนี้ <laughs> ทำเหมือนตัวเองเคยเล่นมาก่อนหน้านี้เลยนะ นี่ยา1 เม็ดแล้วหมีก็จะมา แล้วก็ ให้มันเปิดขึ้น ให้มันฆ่าไปก่อน เราค่อยปาระเบิดไป แต้ม โหไม่ตายเลยวะ โหไม่อยากยิงที่หมีอะ อุ๊ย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 จากไหน อ่ะตายหมดแล้วไปดีกว่า ตายหมดแล้วนะไปแล้วนะ แถวนี้ไม่น่าจะมีของ หมีอย่ายุ่งหมีไม่เอานะหมี เยี่ยมมาก ในนี้มีอะไรไหมไม่มีไปดีกว่า โหระเบิดหมดแล้วเหรอ อ๋อเหลืออีกลูกเนี่ย อุ้ยสะดุดอุ้ยมีปลาด้วยกินได้ไหม ไอ้ชา
RJ, my boy, are you busy? You don't mind me calling, do you? Fantastic. You really are an excellent listener.
โอ้ยมึงจะไม่มาทำไม
I know it's not for everyone's taste.
เอ้ยไม่เรียกไม่เรียกคอ
Chef executed for his incompetence. Or was it his family we killed?
วิ่งกันเข้าไปวิ่งกันเข้าไป
I can promise you a better spread. That's the last time I'm kidnapping a fucking
ล่วง
TV celebrity chef.
ล่วงแล้วก็เก็บเนื้อ มาทำให้เป็นประโยชน์ อุ้ย วิ่งผ่านหน้าอย่างนี้เดี๋ยวจัดซะหรอก โดดข้ามไปได้ไหมเนี่ย น่าลองนะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ทางนู้นก็มีนี่หว่าไม่เป็นไรเรา advance ยิงแม่งเลย โดนด่าเลย มาปีนดีกว่าเอ้ยชึบอึบอึบ เชือกแม่งอย่างกับงู เอ้ยชะ ถึงแล้วเว้ย
It's an honor to meet you, son of Mohan. I'm amazed you made it all the way here on your own.
ถึงแล้วหอคอยนี่ไง แลมเป็ด โหวิวแม่งโคตรสวยอะ เจ๋งจริงเลยแต่การ์ดจอเริ่มร้อนแล้วล่ะ <laughs> ขนาด GTX ก็จะสวยแล้วเนี่ย โอเคขอ กระสุน หน่อย
Ajay, you made it! Good job, son of Mohan.
กูจอบสันนะ
Why are you guys helping me?
โม หัน
You're the son of Mohan Ghale. You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kyrat, especially for the Golden Path.
เก็บมาให้ หมดกระสุน อะไรก็เก็บมาให้หมด มีปืนอย่างอื่นให้อีกไหม
Are those army guys still looking for me?
มีแต่ AK อะลูก
Pagan Min will stop at nothing to get you back. Damn. Some of Pagan's men managed to track us. They'll be here any second.
โหมีกระสุนอย่างอื่นให้ไหมเนี่ย
We're in for a fight.
ไม่อยู่ข้างบนดีกว่า
Here they come. Hold your ground.
ว่า นั่งก่อน ชิบ double kill หาก่อนมาจากไหนอีก เฮ้ยตัวนี้ชอบ ถูกใจเลยเนี่ย มีรถมาอย่างเงี้ย ส่องอีก ไป แต้ม ถึงก็ลงไปดิ้นกับพื้น Headshot ช่างเป็นอะไรที่ง่ายโดย โหอดเลยตัวนี้อุ้ยมึงยิงอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย
Avalanche! Take cover!
อ้าวเอาไปกิน แต้มไม่โดนด้วย
Ajay! Avalanche!
อุ้ยมาแล้ว โอ้ ไม่พ้นจริงๆด้วย โอ้ยทำไมต้องอยู่ในน้ำแข็งด้วยครับ ไม่เกาใจเลยทีเดียวเชียว ใครมาช่วยเนี่ย เอ้า อีฟบอลนะ
You're a tough man to kill, brother.
<laughs>
That's a good thing, right?
ทำได้ดีนะ ทำได้ดีเหรองี้มึงเรียกทำได้ดีเหรอเนี่ย <laughs> ไอ้พวก พักพวกเราที่ช่วยกันยิงเมื่อกี้ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย คีราด คีลาด ขี้ลาดโอ้
How did you know to find me?
We saw Pagan's chopper nearby. He's never down this far south, and I wanted to know why. Lucky for you, we were in the area when we got Darpan's text. Well, we're here.
Golden Path คือบ้านนะ
Welcome to Banapur, home of the Golden Path.
Who's this?
นี่คือใครอะดาแพน
Where's Darpan?
แล้วดาแพนล่ะเอ้ย
He didn't make it.
เขา
This is Ajay Ghale,
เป็นอาเจกาเลลูกของโมฮัน
Mohan's son.
Let me understand. Darpan's dead.
ตอนนี้ฉันเข้าใจ คือดาเพนตายแล้วใช่ไหม
And you brought me this.
I'm not involved in whatever this is. I'm just
แล้วนี่เกิดอะไรขึ้น
looking for Lakshmana.
We're in the middle of a fucking war. We don't have time for tourists.
ประมาณว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบ
What was I supposed to do?
พวกสงครามนะ
Just leave him there?
ครับ อารมณ์ประมาณแบบเกิดสงครามขึ้นแล้วก็จะมีปัญหา กับหมู่บ้าน
I'm sorry, brother. Amita's a little touchy.
ฉัน ขอโทษน้องชาย
I'll talk to her. As for Lakshmana, it sounds like it could be a temple or shrine, but if that's the case, it's in the north. The north is enemy territory, and we can't get you there, not yet. Go and clear your head.
ทางเหนือเป็นที่ของพวกกบฏนะครับ ก็คือพวกของไอ้ตัวร้ายภาคเนี้ย
Come find me when you're ready.
ไอ้อะไรวะ อะไรมินมินวะ เออช่างมันเถอะเพแกนมิน เออ โอ้ เพแกนมิน เออชิบเออชิบ ความคิดสร้างสรรค์ <laughs> หิมะมันจะถล่มลงมาอีกไหมเนี่ย โอเคครับทุกคน part นี้ผมก็จะหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน See you again next time.